สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกกับผมครับ1สูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเราครับคือครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับครึ่งหลังท่านจะย้ำทันทีหรือว่ารอราคาลงมาที่1ลูกหรือครึ่งควบลูกก็แล้วแต่ดุลพินิจครับแต่ส่วนตัวผมนั้นจะย้ำราคาที่ ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไล่ราคาลงมานะครับ ส่วนท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ แอด ID Line นี้เลยครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มมีเทคนิคการคัดบอลครับเทคนิคการลงทุนครับมีสอนอยู่ในกลุ่มมีบอกอยู่ในกลุ่มนะครับแอด ID Line นี้ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้วิเคราะห์ก็ต้องขออภัยนะครับใครยังไม่หายดีครับยังไม่หายไอเลยครับ วันนี้ก็มา มีตัว VIP 1ตัวครับพร้อมกับตัวแถมอีกเช่นเคยครับวันนี้บอลค่อนข้างน้อยนะครับ บอลลงทางแข่งขันนั้นค่อนข้างน้อยครับมากจะเป็นบอลเล็กๆแล้วก็เป็นบอลโลกครับ ตัว VIP ของผมก็เป็นบอลโลกครับบราซิลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเสียเวลา 4 ทุ่ม 59ครับไม่ดึกมากครับ ตัวแถมก็เริ่มแต่ 6 โมงครึ่งเลยครับ ริเวอร์เพลทครับ กับ เซโรลาโก้ครับ แล้วก็1 ทุ่มครับบอลยูเครนพรีเมียร์ลีกครับ แล้วต่อมาก็เป็นตัว VIP เลย 4 ทุ่ม 59ครับคู่สุดท้ายก็เป็นเบลเยียมU21ครับ ตี 1:30ครับ นี่ก็คือ list ทั้งหมดครับ ของผมครับวันนี้คัดได้แค่4ตัวบอลมันน้อยครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยครับไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์ครับหลายวันมากๆครับยังไม่หายดีเสียงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย วันนี้มีทั้งหมด4คู่ครับ ว่างคู่ไหนก็เล่นคู่นั้นครับฟุตบอลเราไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตารอเล่นทุกคู่นะครับ เล่นเฉพาะคู่ที่เราว่างคู่ที่เราชอบครับเลือกเอา ผมก็ให้เป็นแนวทางครับ เทคนิคการลงทุนของเราก็คือลงทุนสูงแรกครับรอราคา1ลูกน้ำ80ขึ้นไปครับหรือใครใจเย็นก็รอครึ่งครบลูกเลยส่วนตัวผมก็จะรอลงทุนที่ครึ่งครบลูกครับ น้ำก็แล้วแต่ ท่านชอบกับส่วนตัวผมก็น้ำ80ขึ้นไปครับครึ่งครบลูกครับครึ่งแรก ไปยิงก็ย้ำครึ่งหลังครับ ลูกควบหรือลูกครึ่งครับ แล้วก็ค่อยไล่ราคาลงไปครับ วันนี้มี4ตัวนะครับฟุตบอล สูงแรกครับแนวทางสูงแรกครับ บอลมันค่อนข้างคัดยากครับบอลช่วงนี้ครับ บอลมันเป็นบอลลีกเล็กๆวันนี้ก็อัด คลิปอยู่เสียงอยู่หน้าร้านค้าเลยนะครับ บอลเตะไม่ดึกมากครับวันนี้ผม 6:30คู่แรก 1 ทุ่มคู่ที่2 4 ทุ่ม 59ครับตัว VIP ครับคู่ที่3ครับ แล้วก็ไปตี 1:30เลยเบลเยียมอยู่21ครับ ไล่ตามลำดับเวลาเลยครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตามผมครับแล้วก็คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจครับอยู่ตามหน้าช่อง YouTube ครับก็ขอขอบคุณครับ ก็สำหรับสมาชิกใหม่ที่ฟังคลิปผมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว 6:30 เรามาลุ้นกันครับสวัสดีครับ